สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับวันนี้อยู่กับช่องโอ๊ตรถมือสองเหมือนเดิมครับมีรถกระบะเข้ามาเพิ่มเติมสต็อกอีก1คันนะครับใครที่กำลังมองหา Toyota Revo นะตัวแคปยกสูง Prerunner ปี 19 ครับคันนี้เกียร์ออโต้เลยเลขไมล์น้อยหลักหมื่นนะครับไมล์ 80,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะใครที่หาอยู่ดูรายละเอียดเต็มๆในคลิปนี้ได้เลยแต่ราคายังไม่มานะผมต้องแจ้งไว้ก่อนเพราะว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้าร้านมาเมื่อกี้เลยนะครับเห็นก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับติดต่อสอบถามเข้ามาครับ 0984465222 ใครหากระบะมือ 2 ไว้ใช้งานติดตามช่องผมไว้เลยโอ๊ตรถมือ 2 นะครับคันนี้นะครับเลขทะเบียนนะครับ 8620 กรุงเทพมหานครนะครับคันนี้จะได้เป็นตัวโฉมหน้าหล่อนะสำหรับตัวรุ่น 2.4e นะครับมีไฟตัดหมอกให้ครบครับด้านหน้าสภาพสมบูรณ์โดยรวมไม่ว่าจะเป็นตัวฝากระโปรงนะตัวฝากระโปรงเหลี่ยมสันนะครับ ผิวสีตัวรถนะครับรายละเอียดอื่นอย่างตัว คิ้วขอบฝากระโปรงกับตัวกันชนเนี่ยจะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนี่สภาพสมบูรณ์นะครับส่วนตัวไฟนะครับไฟคู่หน้าโคมเดิมใสๆมาเลยนะครับเป็นแบบ multi reflector นะครับหรือเป็นหลอดไส้นั่นเองนะครับไฟเลี้ยวไฟสูง built-in ในโคมเรียบร้อย นะครับสภาพตามนี้ครับสภาพสมบูรณ์ อันนี้คือสภาพแรกเข้าเลยรถเพิ่งล้างเอาฝุ่นออกเฉยๆนะครับยังไม่ได้ปรับสภาพหรือทำสปานะครับแต่รถน่าใช้ครับคันนี้แต่รถน่าใช้รวมไปถึงบริเวณตัว โป่งซุ้มล้อหรือแก้มด้านข้างเนาะอันนี้ก็สภาพสมบูรณ์เหมือนกันนะครับสภาพสมบูรณ์สีเสือค่อนข้างที่จะเคลียร์ค่อนข้างที่จะดีเลยแหละนะครับล้อแม็ก17ดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลังนะครับแล้วก็เป็นยาง Bridgestone คันนี้ได้ยาง Bridgestone มานะครับยาง Bridgestone ปี 2021 ตรงนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนปี 2024 ขออภัยนะครับได้ยาง Bridgestone ปี 24 ถือว่าได้ยางใหม่เลย ยางรู้สึกว่าสัปดาห์ที่ ประมาณกลางปี นะครับคันนี้คือถือว่าได้ยางปีใหม่อยู่ยางปี 2024 นะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ ภาษีอันนี้ หมดเดือนนี้น่าจะมีการต่อของปี 69 ไว้แล้วนะครับอันนี้ต่อไว้แล้วนะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับมีเพิ่มเติมเข้ามาคันเดียวนะครับสำหรับตัวรุ่นแคปเลขไมล์ 80,000 โลครับสำหรับตัว Revo นะครับปี 19 เกียร์ออโต้เลยนะครับรถพร้อมใช้งานครับคันนี้นะเราอยู่เสรีไทยมีนบุรีกรุงเทพนะใครสนใจติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวผมให้ดูภายใน เดี๋ยวผมเปิดภายในให้ดูเลย นี่สภาพสวยตามนี้ นะสภาพสวยๆตามนี้เลยนะครับ เบาะได้เป็นเบาะผ้านะตัวรุ่นนี้เบาะผ้าแคปเปิดได้ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับบรรทุกของด้านหลังแคปก็ได้นะครับบรรทุกคนก็ได้นะครับส่วนตัวคอนโซลนะคันนี้ได้แอร์แบ็ก3จุดคอนโซลพวงมาลัยหัวเข่าฝั่งคนขับนะครับเครื่องเล่นวิทยุพร้อม แอร์เป็นแบบอนาล็อกพร้อมช่องจ่ายไฟ power outlet 2 ช่อง รวมถึงเกียร์อัตโนมัติ พร้อมโหมดการขับขี่เพิ่มเติมครับ Eco Mode Power Mode นะครับ ตรงนี้มันมีลูกเล่นเนาะสำหรับใครที่ชอบความประหยัดก็เราเลือกที่โหมด Eco Mode ได้ หรืออยากจะให้มันแรงขึ้นนะครับพูดง่ายๆนะก็ Power Mode เลย นะครับ คันนี้มีโหมดการขับขี่เพิ่มเติมให้ นะครับนี่แล้วก็ภายในเนี่ยตัวเบาะเนาะเบาะผ้าสภาพสวย เดี๋ยวไปฟอกไปปรับสภาพเพิ่มเติม แล้วก็ภายในนะ ตัวพรมเนี่ยสภาพสมบูรณ์ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ไม่มีกลิ่นอับชื้น นะครับ ไม่มีกลิ่นอับชื้น เพดานเองก็ไม่มีคราบยันรอยเขียนยันไม่มีนะครับ เพราะว่าเป็นรถบริษัทนั่นเองนะอันนี้รถเช่าบริษัทนะครับ โครงสร้างตัวรถด้านหน้า โครงสร้างตามจุดต่างๆนะครับ ตรงนี้น่าจะมีต้องใส่ตัวกันเลยไว้ให้นะครับ น่าจะมีการชำรุดของตัวกันเลยอันนี้ต้องใส่ไว้นะครับ ส่วนโครงสร้างประตูนะครับนี่ประตู part เดิมโรงงานเม็ดอาร์คกลมคมชัดเจนเลยนะครับ ประตูแคบเหมือนกันครับ หัวน็อต ตัวกันเลยนะ หัวน็อตทั้งสองจุดสภาพสมบูรณ์ กระจกบานหลัง part เดิม นะครับ มีลำโพงมาให้นะครับสำหรับคันนี้ก็ น่าใช้นะครับ เป็นหนึ่งรุ่นที่น่าใช้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมีการปรับสภาพเพิ่มเติมก็คือใส่ในตัวของกันเลยออกมานะครับ กันเลยเข้าไปนะครับ อยู่ในช่วงของการปรับสภาพนะรถเข้าใหม่คันนี้นะครับ แต่โครงสร้างทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ราคายังไม่ทราบแต่ที่แน่ๆไมล์ 80,000 โลครับสำหรับ Toyota Revo ตัว Smart Cab Prerunner ปี 19 คันนี้ สนใจติดต่อทักแชทโทรหาผมได้โดยตรงนะครับ 0984465222 นะครับ นี่ด้านหลัง มีตัว roll bar มาให้นะ ไว้ผูกมัดยึดของได้เลย แล้วก็ตัวกระบะท้ายก็มีการกระแทกฝาท้ายมาให้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปติดเพิ่มเติมเลยนะครับ ใครที่ต้องการเอารถไปบรรทุกของเอาไปใช้งานขนของนะ คันนี้พร้อม คันนี้พร้อมเลยนะครับ ติดมาให้แล้วครบเลย และก็รวมไปถึงตัวโครงสร้างตัวรถ โครงสร้างตัวรถเดิมนะครับ ตรงนี้โครงสร้างตัวรถเดิม ไม่มีร่องรอยการชนหนักทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา เราจะเห็นได้เลยว่า ตัวตะเข็บตัวรถกับเม็ดอาร์คเนี่ยสภาพสมบูรณ์นะครับ รวมไปถึงตัวไฟท้ายเป็นหลอดไส้ทั้งหมดนะตัวรุ่นนี้นะครับ ฝาท้ายเองก็ไม่มีร่องรอยของการซ่อมนะ อันนี้ฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวดูด้านขวานะครับ ด้านขวานี่ก็คือสภาพเดิมๆของการใช้งาน ปกตินะครับ ไม่มีเฉี่ยวชนหนักชนหนักๆมาไม่มีนะครับ การันตีเลย กันชนยังคงสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีร่องรอยการชน ตัวหนังสือตัวรุ่นที่ประตูฝาท้ายอยู่ครบทุกตำแหน่งเลยนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะ อยากทราบราคาโทรเข้ามาด่วนนะครับสำหรับตัว Revo 2.4e Smart Cab Prerunner นะครับ มาดูแชสซีหน่อย แชสซีนะครับจะเห็นได้เลยว่าไม่มีร่องรอยของการผุเนาะ ตัวโครงสร้างนะครับ ตรงนี้คือรถมันไม่มีการจมน้ำมาแน่นอน ถ้ามีการจมน้ำเนี่ยตัวแชสซีมันจะไม่ใช่สภาพลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวซุ้มล้อนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหล็ก ก็ไม่มีร่องรอยของการผุ อันนี้คือสภาพเดิมๆมาตามนี้เลย นะครับบันไดข้างติดอยู่ครบนะในส่วนของตัวบันไดด้านข้าง เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทนะครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วติดต่อผมเลยนะโอ้รถมือสองนะครับผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นี่เองนะครับเสรีไทยมีนบุรีกรุงเทพนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 82,000 โลนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกดเลขไมล์อีกทีหนึ่ง 82,120 กิโลเมตร นะครับไมล์แท้นะครับเช็คประวัติได้ แล้วก็ได้พวงมาลัยที่เป็นแบบ multifunction มาเครื่องเล่นตัววิทยุพร้อมใช้นะครับ ตัวโครงสร้างตัวรถด้านหน้า สภาพสมบูรณ์ครับ สภาพสมบูรณ์ เบาะเนี่ยอาจจะต้องเก็บงานเล็กน้อยนะครับ ตัวเบาะนะ เพราะว่าเป็นเบาะผ้า ตามการใช้งานนะครับ แต่โดยรวมรถโอเคครับ ไม่มีจมน้ำไม่มีกลิ่นอับชื้น พวกนี้ไม่มีเป็นพอนะครับ เป็นถือว่าโอเค นะครับ โครงสร้างก็คือเดิมไม่มีร่องรอยการชน พวกชนหนักๆเนี่ยไม่มีเข้ามาเลย นะครับ หัวน็อตเดิม กระจกพาร์ทเดิมครับ ลำโพงตัวสาย belt ส่วนใหญ่จะเป็นพวกคราบถลอกเล็กๆน้อยๆตามการใช้งาน คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถบริษัท นะครับ เพราะว่าต้องใช้ในนามบริษัทเนาะอาจจะมีริ้วรอยการขนของบรรทุกของอะไรมา แต่ว่าไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะครับ รถเพิ่งเข้าร้านครับ สนใจติดต่อด่วนครับ 0984465222 สำหรับคันนี้ราคายังไม่มา ใครสนใจโทรหาผมได้เลย เบอร์อยู่ใต้คลิป หรือไปที่หน้าช่องผมก็ได้ ผมแปะเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับ ดูจบจะนัดดูรถ จะสอบถามรายละเอียดการออกรถยินดีให้คำปรึกษาเลยจำเลขทะเบียนคันนี้ไว้นะครับ 8620 กรุงเทพมหานครครับสำหรับตัว Revo 2.4e Smart Cab Prerunner ปี 19 นะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพ เครดิตดีเราฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะ คันนี้ถ้าให้คร่าวๆเรื่องราคาอาจจะอยู่ประมาณสัก 400,000 กลางๆนะ เป็นตัวแคปนะ สภาพสวยมากนะครับทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดในส่วนของตัวเครื่องยนต์ โครงสร้างด้านหน้านะ เดี๋ยวมาดูกันว่าโครงสร้างภายในฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยจะเป็นยังไง มีร่องรอยการชนหนัก หรือจะเดิมมากน้อยขนาดไหนนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดเต็มๆของห้องเครื่องดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ สภาพเดิมๆครับ เป็นรถหน่วยงานนะ มันจะไม่มีการปรับแต่งในส่วนของตัวเครื่องยนต์อยู่แล้ว เครื่องยนต์ก็จะเป็นดีเซล 2.4 ลิตร 150 แรงม้านะครับ แล้วก็อย่างรายละเอียดต่างๆนะ จุดแต้มสีนะครับ ตัวกิ๊บล็อกนะครับ ตัวท่ออุปกรณ์ในห้องเครื่องต่างๆ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ แล้วก็อันนี้จะเห็นได้เลยว่าไม่มีคราบเยิ้มนะครับ หรือเขม่าอะไรแต่อย่างใดนะครับ พัดลมหน้าเครื่องทำงานปกติครับ หม้อลมเบรก ตัวน้ำมันเบรก กล่องควบคุมระบบ ABS นะครับ อุปกรณ์ในห้องเครื่องเนี่ย คือสภาพสมบูรณ์เลย เดี๋ยวไปล้างไปทำสปาอีกทีหนึ่งนะครับ รวมไปถึงหัวน็อตฝากระโปรงจะเห็นได้เลยว่าไม่มีการไข การถอด การขยับ หรือฝากระโปรงนะครับ ตรงนี้ คำว่าโตโยต้าจะคมมากนะครับ ก็คือชัดเลยว่าไม่มีการพ่นสีทับแต่อย่างใด แล้วก็ตัวคานด้านหน้าครับ คานด้านหน้าสภาพสมบูรณ์นะครับ ตัว R นะครับ mark ตำแหน่ง QC ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหน้าซ้ายจะเป็นตัว L นะครับ แล้วก็รูน็อต กลมสี่เหลี่ยมพวกนี้นะครับ จะเห็นได้เลยว่าสภาพสมบูรณ์จริง ๆ แบตเตอรี่ต้องเช็คไฟใหม่อีกทีหนึ่ง นะ แต่ได้เป็นของโยซ่ามานะครับ แบตเตอรี่เป็นของตุลาปี 67 ปีที่แล้วนี่เองนะครับ ยังใหม่อยู่นะครับ ส่วนตัวแผ่นเพจตัวรถนะครับ แผ่นเพจตัวรถตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต รถยังไม่ได้ล้าง รถปี 2019 นะครับ นี่ดูแผ่นเพจนะครับ รถปี 19 สติกเกอร์ตัวเพจมอกสภาพสมบูรณ์นะครับ รวมไปถึงตัวหัวน็อตฝั่งด้านหน้าซ้ายนะครับ โครงสร้างด้านในไม่มีคราบสนิม ไม่มีร่องรอยการชนนะครับ หรือการซ่อมเก็บงานมานะครับ คือสภาพภายในห้องเครื่องเนี่ยสมบูรณ์เลยนะครับ รวมไปถึงฝากระโปรงนะครับ ตัวสภาพตัวฝากระโปรงนะครับ ตามการใช้งานจริงนะครับ เม็ดอาร์คกลมคมสติกเกอร์ติดอยู่ครบนะครับ ไม่มีร่องรอยการซ่อมตัวซีลพวกนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้จะเป็นงานพลาสติกนะ จะใส่กิ๊บล็อกไว้นะครับ อยู่ครบทุกตัวไม่มีคดไม่มีงอนะ ตัวฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ราคายังไม่มาครับ แต่ที่แน่ๆเลขไมล์แค่ 80,000 โลครับสำหรับ Toyota Revo นะครับคันนี้นะ ตัว Smart Cab ปี 19 เกียร์ออโต้ครับ มีคันเดียวเข้ามาล่าสุดในร้านเลย ใครสนใจหารถไว้ใช้งาน รีบติดต่อเข้ามาได้เลย เบอร์ด้านล่างครับ 0984465222 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ทุกอาชีพออกได้หมดพร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษด้วยสำหรับรถกระบะปี 19 คันนี้ ร้านเราอยู่ที่เพชรยนต์เสรีไทยมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะ ใครอยู่ละแวกรามคำแหง รามอินทราลาดพร้าวแวะเวียนมาดูรถได้เลย หรืออยู่ต่างจังหวัดดูคลิปนี้แล้วเห็นคลิปนี้แล้ว สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยเบอร์ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ แล้วก็ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ช่องไว้เลยโอรถมือ2นะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ